สวัสดีครับ เช้าที่หนึ่งร้อยสามสิบแปด มาเก็บไข่กันดีกว่าครับ มาดูกันว่าวันนี้จะได้กี่ฟอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เฮ้ย ชุบชุบชุบ สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ด เห็นไหมครับ เห็นอยู่นู่นไหม นั่นคือหกสิบสองฟอง โอเคครับผม ไว้เจอกัน อีกรอบหนึ่ง น่าจะเป็นตอนเย็นไม่ก็ตอนบ่ายๆครับผม ไข่เพิ่มบ้างไหม มาดูหน่อย กำลังไข่อยู่เลย ยัง หนึ่งฟอง สองฟอง อึบ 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 สามฟอง ได้เพิ่มมาอีกสามฟอง สวัสดีครับ มาดูกันว่าจะได้เพิ่มอีกกี่ฟอง ตอนนี้ก็ค่ำละ ให้อาหารไปละ หนึ่ง สอง ฮึบ สาม มีไหม สี่ ห้า หก ไอ้ขอหน่อย เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ได้เพิ่มมาสิบแปดฟองแว้ น้ำลายยืด อี โอเคครับผมได้เพิ่มมาอีกสิบแปดฟองครับ ไว้มาเก็บไข่ด้วยกันใหม่ครับพรุ่งนี้บ๊ายบายครับ